สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องชั่งหาความชื้นนะครับยี่ห้อ Sartorius นะครับ วิธีการใช้เครื่องก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยเรามาเสียบปลั๊กก่อนนะครับ จะเสียบปลั๊กตัวเนี้ย เพื่อ warm เครื่องไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็เปิด ตัวฝานี้ขึ้นนะครับ ในกรณีที่ใช้งานเริ่มต้น อันนี้เดี๋ยว หน้าจอจะขึ้นอย่างนี้ครับ อันนี้หน้าจอแรกที่เราเห็น ทีนี้การเซตค่าต่างๆเนี่ยจะมีให้เราเลือก เยอะแยะเลยนะครับ จะมีการ ตั้งอุณหภูมิได้ว่าเราต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ จะ end point เท่าไหร่ อันนี้รายละเอียดเราดูในคู่มือได้ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราเซตค่าไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้มาถึงขั้นตอนการใช้งาน วันนี้เราเซตค่าไว้ที่ หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียสนะครับ วิธีการใช้งาน เริ่มต้นเรากดสตาร์ทเลยครับ พอกดสตาร์ทเสร็จเนี่ย ดูเลยครับสัญลักษณ์เขาให้เราเปิดฝา เราก็เปิดฝาทำตามทุกอย่างนะครับ จากนั้นให้เราเอาถาด ถาดตัวนี้จะเป็นถาดอลูมิเนียมนะครับ เราสามารถเอาถาดวางได้เลย ถ้าจะให้ดีเราใช้ forceps ด้วยก็ได้นะครับ หลังจากนั้น คุณก็ปิด เพื่อเป็นการเทน้ำหนักนะครับ อ่า ตอนนี้ เราเทน้ำหนักเสร็จแล้วนะครับ เขาบอกให้ Open Hood ขึ้น เราก็เปิด แล้วเราก็นำตัวอย่างนี่ครับ ตัวอย่างวันนี้จะเป็นตัว pellet นะครับ ตัวอย่างที่ใช้เนี่ยเราจะใช้ปริมาณน้อยสุดประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม คือถ้าน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม เครื่องจะไม่ทำงาน แต่ปริมาณที่แนะนำให้ใช้นะครับ สัก ศูนย์จุดห้า ถ้ามีตัวอย่างเยอะพอ วันนี้เราจะลองสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ เมื่อน้ำหนักได้เนี่ย เครื่องจะบอกให้ทำงานต่อ โดยการให้ปิดเครื่อง อ่า ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วครับ หลังจากเราปิดฝาเครื่องลงมาสัญลักษณ์ไฟจะติดตรงนี้นะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้ว ระหว่างที่เรารอเครื่องทำงาน เรามาแนะนำอุปกรณ์ประกอบเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่ เราใช้ตัวอย่างที่เป็นเจล หรือเป็นฟิล์มที่มีความชื้นเยอะๆ เราสามารถใช้แผ่น absorb ตัวนี้วางที่ถาดก่อนได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ sample ลงไป อันนี้ในกรณีที่ sample มีความชื้นเยอะๆ มีลักษณะที่เป็นของหนืดเหนียว เราสามารถวัดได้เหมือนกัน ในกรณีที่เป็นแผ่นฟิล์ม แล้วเราต้องการ ใช้แผ่นซ้ำ ซึ่งแผ่นตัวนี้สามารถใช้ใช้งานซ้ำได้ เราก็เอาฟอยล์เนี่ย ใส่เข้าไป ก่อนที่เราจะแทนน้ำหนักนะครับ แล้วเราก็หั่นฟิล์มที่เราต้องการวัดเนี่ยเอาวางบนฟอยล์ พอใช้งานเสร็จเนี่ยเราสามารถยกฟอยล์ตัวนี้ทิ้งได้เลย ตัวถาดเนี่ยเราก็ใช้งานต่อได้ นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นวิธีการดัดแปลงง่ายๆ หลังจากใช้งานเสร็จ เราก็ลงบันทึกการใช้เครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นบันทึกการใช้เครื่องให้ลงทุกครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการ service เครื่อง อันนี้คือคู่มือ อันนี้คู่มือโดยละเอียด อันนี้จะบอกเลยนะครับว่าเราเซตค่าอะไรยังไง อันนี้รายละเอียดเราสามารถเล่นได้นะครับ อันนี้เป็นคู่มือของเครื่อง อันนี้ระหว่างที่เครื่องทำงานนะครับ เรา เราจะเห็นได้ว่า อ่า ตรงนี้จะเป็นเวลาที่เครื่องทำงานนะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานไปหนึ่งนาทีครึ่งละโดยประมาณ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ความชื้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ moisture ความชื้นของตัวอย่างที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ สัญญาณเสียงดังขึ้น เครื่องบอกว่าตอนนี้ทำงานเสร็จแล้ว การดูข้อมูลให้เรามากดตรงนี้นะครับ ตรง Result ตรงตรง R ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป พอกดเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า Start Weight คือน้ำหนักเริ่มต้นของเราเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม กรัมนะครับ Start Time ก็คือเวลาที่เราเริ่มทำงานวันนี้ อันนี้คือระยะเวลาในการทำงานประมาณ สอง นาที Result คือผลของความชื้นที่เราได้สำหรับตัวอย่างนี้ก็คือ สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Moisture น้ำหนักที่เหลือจะเห็นว่าน้ำหนักลดลงนะครับ เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์ กรัม อันนี้เราสามารถถ่ายรูป เพื่อเป็นข้อมูลได้ เพราะเรา record ค่าไม่ได้ เราใช้วิธีการถ่ายรูปค่าไปนะครับ หลังจากนั้นถ้าเรากดตรงถูกตรงเนี้ย ข้อมูลมันจะหายไปหมดแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะวัดตัวอย่างตัวต่อไปเราก็กด new ตรงนี้ครับ พอกด new แล้วก็เปิด แล้วเราก็เอาถาดเก่าออก แล้วเราก็ใส่อันใหม่เข้าไป อันนี้สมมติสมมติเราจะทำฟิล์มนะครับ เราก็ใส่ ตัวฟอยล์เข้าไป แล้วเราก็ปิดฝา เหมือนเดิมนะครับ อันนี้แทศูนย์ละ หลังจากนั้นคุณก็เปิดฝาแล้วก็เอาแผ่นฟิล์มใส่เข้าไป แผ่นฟิล์มก็วางไว้ในบริเวณที่ที่ที่ฟอยล์ที่เราวางนะครับ หลังจากนั้นคุณก็ปิดฝา เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติ นะครับ เหมือนเดิม ทีนี้หลังจากใช้งานเสร็จ หลังจากเราใช้งานเสร็จเนี่ย หน้าจอจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็ปิดเครื่องวิธีการปิดเครื่องก็คือ มาตรงรูปรูปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด แล้วขึ้นไปที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ กดปิดเครื่องถอดปลั๊ก ทำความสะอาดให้เรียบร้อยในกรณีที่ ในกรณีที่มีสารหกเลอะเทอะ เราก็สามารถใช้แปรงปัดเนี่ย ปัดทำความสะอาดเครื่องได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ